ขอแสดงความเสียใจ ไฮโซพก สูญเสียคุณพ่อ พรพินิจ เจ้าของสยามกลการ ขอแสดงความเสียใจ ไฮโซพก สูญเสียคุณพ่อ พรพินิจ พรประภา เจ้าของโรงแรมดัง สยามแอทสยาม และเป็นเจ้าของสยามกลการ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของไฮโซพก ประธานวงพรประภา หลังสูญเสียคุณพ่อ พรพินิจ พรประภา เจ้าของโรงแรมชื่อดัง สยามแอทสยาม โดยเมื่อคืนที่ผ่านมา ไฮโซพกได้โพสต์ภาพครอบครัว พร้อมระบุว่า Family สิบแปดทับสิบทับสองพันยี่สิบสาม และได้โพสต์ภาพคู่กับคุณพ่อในอินสตาแกรมสตอรี่ พร้อมข้อความว่า รักตลอดไป จนกว่าจะพบกันอีกครั้ง รักเสมอ ทั้งนี้ นายพรพินิจ พรประภา เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม และจะมีพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดธาตุทอง กรุงเทพมหานคร สำหรับไฮโซพก ประธานวงพรประภา เป็นลูกชายคนโตของนายพรพินิจ พรประภา เจ้าของโรงแรมชื่อดัง สยามแอทสยาม ซึ่งเป็นลูกชายของ ดอกเตอร์ถาวร พระประภา ต้นตระกูลพรประภา ผู้นำเข้ารถยนต์นิสสัน และเป็นผู้ก่อตั้งสยามกลการ ทั้งนำเข้ารถยนต์และผลิตเครื่องจักรกล รวมทั้งขยายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกันอีกหลายแขนง